สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่วงงานออนไลน์aot100 V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้านะครับ ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยง ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ ข่าวคริปโต 2023 นะ อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 151 นะ อันนี้เราก็อยู่กับเกม Plant vs Undead นะ เกมที่ เป็นอดีตหลายๆคนนะ ตอนนี้เรากลับมาแล้วนะ หลังจากที่เว็บเนี่ยเข้าไม่ได้เป็นปีนะ ก็เพิ่งเข้าได้นะ เห็นกับการนับถอยหลัง 48 วัน การเปิดเกมอีกครั้งนะ กับพร้อมกับราคาเนี่ยที่ 2 วันที่แล้วเนี่ยที่บวกแบบมหาศาลมากเลยนะ ตกใจตอนนี้ volume ก็ตกลงไปนะ แต่ว่า volume เมื่อ 2 วันที่แล้วจะอยู่ประมาณ เกือบล้าน US นะ อ่ะ ไปดูราคาบน Gate.io นะ เพราะว่าที่ หลักๆตอนนี้ก็จะเป็น Gate.io แล้วก็ใน PooCoin นะ แล้วก็ PancakeSwap นะ ราคาวันนั้นนะ เมื่อ 2 วันที่แล้วนะ ราคาเนี่ยบวกขึ้นไป1ถึงเกือบ 500%เลยนะ บวกขึ้นไปเกือบ 500%ใน Gate.io นะ ไปดูราคาใน PooCoin นะ ราคาใน PooCoin เนี่ยนะ ก็บวกไปถึงจาก 0.03 เนี่ยเหมือนสมัยแรกๆเลยนะ บวกขึ้นไปถึงปื๊ด20 ดอลลาร์นะ แล้วก็ค่อยร่วงลงมานะ อันนี้ผมคิดว่าเป็น account ใหม่นะ มันเป็น account เดิมในสมัย Plants vs Undead นะ ถ้าคนเคยเล่นก็จะรู้ว่ามันขึ้นจากแถวๆนี้เหมือนกันนะ แถวๆเนี่ย 0.3 เหมือนกัน เหมือนราคาตอนนี้เลย เหมือนมัน reset กลับไปใหม่นะ ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยมันจะเป็น โอกาสครั้งใหม่หรือเปล่านะ หรือมันเป็นหลุมรอบใหม่นะ ก็ต้องติดตามดูกันนะ เดี๋ยวก็จะพยายามอัปเดตนะ กระแสคริปโตอะไรก็เริ่มกลับมาช่วงนี้ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมขายของกันสักเล็กน้อย ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะ กระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก ใครยังไม่มีสมัครได้นะ ใช้อีเมลในการสมัครนะ ยืนยันตัวตน ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนะ อันนี้ก็ ความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูง แต่ก็มีความเสี่ยง อันนี้เปิดมา 5 ปีนะ OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ 3 ของโลกรับผลตอบแทน นะ 1-440% จากการ earn นะ รับผลตอบแทนรายชั่วโมงนะ อันนี้ก็เราก็สามารถเนี่ย ก็ตอนนี้ก็เปิดประมาณ 7 ปีนะ คนกู้เทรด future หรือ margin เราก็รับผลตอบแทนรายชั่วโมงเลย อันนี้สมัครใช้อีเมลอย่างเดียวในการสมัครยืนยันตัวตนก็ไม่ต้องยืนยันตัวตนนะ สามารถถอนได้วันละ 200,000 US นะ KuCoin ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บเทรดนะ ที่มีผลิตภัณฑ์มากมายนะอันนี้แต่ผมก็จะไป กู้ margin มาเทรดนะ อย่างถ้าเป็น Binance นะเดี๋ยวแวตเนี่ยจะปล่อยกู้ 3 เท่า ถ้าเป็น KuCoin ก็ ปล่อย 10 เท่านะ future Binance ก็ปรับเหลือ 20 เท่านี้ก็จะเป็น 75 เท่า แต่ช่วงนี้ก็ปรับลง เล็กน้อยนะ เช่นเดียวกับ OKX นะ OKX ก็ ปล่อยกู้สูงเหมือนกันทั้ง future และ margin นะ อันนี้ก็เปิดมาประมาณ 3-4 ปีนะ Gate.io ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำนะนี่ที่มี pool ฟาร์มเงินมากที่สุดในโลกเปิดมาค่อนข้างนานเปิดมาเกิด 10 ปี KUB Coin ก็ฟาร์มได้นะ ใครสนใจก็สมัครได้ สมัครใช้อีเมลอย่างเดียว อันนี้ก็ไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้นะ LBank เป็นอีกหนึ่งเว็บเพจต้นน้ำนะที่มี ผลิตภัณฑ์และเหรียญต้นน้ำมากมายนะ อาจจะเจอตัว 10x 100x นะแต่ก็อาจจะขาดทุนก็ได้คลิปนี้ก็ไม่ได้ชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดนะเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ ข่าวคริปโต 2023 ในช่องงานออนไลน์ 100 V1 ครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย